ผมเห็นแน่นอน คุณแม่ศิรดาเนตรบัณฑิตครับ คุณวรัญชัยอมรชัยสกุลหนึ่ง
ได้รับบุญรับกุศล อานิสงส์ต่างๆที่เกิดขึ้นกำลังเดือดร้อนไม่สบายเจ็บป่วยจากโรคโควิด ก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะ มีความสุขนี้จะสามารถต่อลมหายใจได้ ครั้งละ2หายใจหรือพูดง่ายๆว่าเครื่องผลิตออกซิเจนระบบการทำงานของเขาก็คือ ผมยิ้มครับ เอาละครับจะเข้าโรงพยาบาลที่จะมารับเครื่องในวันนี้นะครับและแน่นอนครับท่านที่อยู่ด้านหลังคือผู้บริจาคท่านที่อยู่ด้านหน้าคือผู้รับบริจาคและ ที่กำหนดไว้นะครับโดยปกติแล้วไม่สามารถรวมได้เกิน20นั้นก็จะส่วนใหญ่เวลาไปงานก็จะแบ่งตัวแทนกันไป กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับกับที่เดิมครับ ครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพี่น้องที่เป็นที่จะอยู่เป็นสักขีพยานถ่ายรูปรวมตอนมอบด้วยนะครับเครื่อง คุณสิราพรวชิรพัฒน์และครอบครัวที่อัธนีแต้รัตนชัยของครอบครัวหนึ่งเครื่องคุณภูวสิทธิ์ชัยและผู้ที่จะเป็นตัวแทนการรับมอบในวันนี้นะฮะท่านจะมากล่าวรายงานแต่ก่อนถึงช่วงเวลานั้นครับผมขออนุญาตกราบนมัสการพระเดชพระคุณ พระครูปลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมนมัสการกราบเรียนเชิญ พระครูอยู่นี่ครับ และในขณะเดียวกันครับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญตัวแทนจากผู้รับบริจาคครับ ท่านนายแพทย์ผู้อำนวยการทินกรชื่นชม ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด และเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสามพราน
พระครูปลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมในฐานะสะพานบุญครั้งนี้ครับ สวัสดีท่านศิษยานุศิษย์ ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายนะครับ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม พี่น้องสาธารณสุขก็คือท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนในจังหวัดนครปฐม เท่าที่เราทราบกันมานะครับว่าตั้งแต่เราประสบภาวะวิกฤตระบาดของโควิด -19 นะครับโดยเฉพาะเมื่อตัวโควิด ไวรัสเนี่ยมีการกลายพันธุ์ ปรากฏว่าผู้ป่วย ที่มี การ ติดไวรัสจะมีอาการรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ความจำเป็นของการรักษา นอกจากจะต้องมีเตียง ต้องมีโรงพยาบาล ต้องมียาแล้วปรากฏว่าเมื่อ ตัวไวรัสลงสู่ปอด จะต้องมีการใช้ออกซิเจน ถ้าเกิดเราทราบกันดีครับว่าถังออกซิเจนที่เราใส่ถังสีเขียว เมื่อเราใช้ไประยะหนึ่งมันจะมีการหมด เมื่อหมดผู้ป่วยก็จะเกิดภาวะวิกฤตซ้ำขึ้นมานะครับ จะมีผู้ป่วยส่วนหนึ่งที่ทน การติดไวรัสไม่ไหว ก็จะต้องมีการใส่เครื่องช่วยหายใจ ทางหนึ่งที่เราจะ ช่วยไม่ให้ผู้ป่วยไปสู่ระยะวิกฤตรุนแรงถึงขนาดต้องใช้เครื่องช่วยหายใจก็คือเราต้องมีออกซิเจนให้พอนะครับ เครื่องมือที่ ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย แล้วก็ ทางพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์ได้เป็นสะพานบุญนี้เป็นเครื่อง ผลิตออกซิเจนเข้มข้น โดยการดึงออกซิเจนที่มีอยู่ในอากาศ มาทำให้กลายเป็นออกซิเจน 100% แล้วก็จะเป็นเครื่องที่ ผลิตออกมาได้ด้วยปริมาตร 10 ลิตร ต่อนาที แล้วก็จะมีอยู่เครื่องหนึ่งที่ผลิตได้ 20 ลิตรต่อนาที 1 เครื่องสามารถใช้กับผู้ป่วยได้ 2 ท่าน ก็ กุศลครั้งนี้ครับ ถ้าเปิดเครื่องพร้อมกันก็จะช่วยผู้ป่วยได้ 200 ท่าน ก็ในนามของ ชาวสาธารณสุขจังหวัดนครปฐมก็ขอกราบขอบพระคุณท่านพระครูปลัดสิทธิวัฒน์ แล้วก็ท่านศิษยานุศิษย์ทั้งหลายนะครับ ที่ ร่วมกันทำกุศลครั้งใหญ่ ให้แก่พี่น้องประชาชนในการฟันฝ่าวิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้ขอบคุณมากครับ
กราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการธินกรชื่นชมครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลโอกาสนี้ครับ ก็คงจะต้องถึงพิธีการมอบเครื่องที่จะไปทั้ง9โรงพยาบาลนะครับกราบนมัสการหลวงพี่น้ำฝนหรือท่านพระครูปลัดสิทธิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมตรงกลางนั่นเลยครับ แล้วก็ขออนุญาตนะครับ ท่านแรกครับ เป็นตัวแทนจากโรงพยาบาลนครปฐม จะโรงพยาบาลสามพรานครับจะรับมอบเครื่องผลิตออกซิเจนขนาด10 ลิตรจำนวน31 เครื่องและเครื่องผลิตออกซิเจนขนาด20 ลิตรอีก1เครื่องครับกราบเรียนเชิญตัวแทนจากโรงพยาบาลสามพรานจังหวัดนครปฐมครับ ซึ่งท่านผอ.ธินกรชื่นชมมารับเองนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับที่จะได้เครื่องนี้ไป ช่วยเหลือผู้ป่วยที่โรงพยาบาลสามพรานจังหวัดนครปฐมนะฮะ ทั้งหมด32เครื่องนะฮะโรงพยาบาลเดียวเลยนะฮะ เพราะผู้ป่วยในเขตนี้อย่างที่เรารู้ครับเป็นทั้งสีแดงทั้งผู้ป่วยตกค้างก็เยอะนะฮะ มองตรงไปนะครับ ท่านที่อยู่ด้านหลังก็เห็นทั้งหมดนะฮะ ขอบคุณครับต่อไปครับขอเชิญตัวแทนจากโรงพยาบาลนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม รับมอบเครื่องผลิตออกซิเจนขนาด10ลิตรจำนวน10เครื่องครับ ท่านผอ.ของโรงพยาบาลนครชัยศรีมาเองนะครับ
ขออนุญาตครับ1 2 3ครับ กล้องหลังเลยนะครับ
ได้เครื่อง10ลิตรไป10เครื่องนะฮะ กราบขอบพระคุณท่านผอ.โรงพยาบาลนครชัยศรีครับท่านต่อไปครับ กราบเรียนเชิญตัวแทนจากโรงพยาบาลกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม รับมอบเครื่องผลิตออกซิเจนขนาด10ลิตรจำนวน8เครื่องครับ มองกล้องนี้ก่อนนะครับด้านหลังครับ
พร้อมนะครับ 1 2 3ครับ
เห็นทุกท่านนะฮะ
กล้องหลังครับโอเคครับ
และท่านต่อไปครับ ท่านที่เป็นตัวแทนจากโรงพยาบาลดอนตูมจังหวัดนครปฐม จะมารับ เครื่องผลิตออกซิเจนขนาด10ลิตรจำนวน8เครื่องครับ
พร้อมครับ
ท่านต่อไปครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญตัวแทนจากโรงพยาบาลบางเลนจังหวัดนครปฐม เพื่อรับเครื่องผลิตออกซิเจนขนาด10ลิตรจำนวน8เครื่องครับ ทั้งแพทย์เลยนะครับมากันหมดเลยนะครับ
ได้ครับ
โรงพยาบาลบางเลนจังหวัดนครปฐมนะฮะ8เครื่องนะครับ
โอเคครับ
และต่อไปขอกราบเรียนเชิญตัวแทนจากโรงพยาบาลพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม โดยท่านผอ.โรงพยาบาลพุทธมณฑลมาเองนะครับรับมอบเครื่องผลิตออกซิเจนขนาด 10ลิตรจำนวน8เครื่องครับ
โอเคครับ
ท่านผอ.ก็ถือว่ามาให้ความสำคัญนะฮะ กับกิจกรรมที่รับมอบเครื่องในครั้งนี้
โอเคครับ
และต่อไปเป็นตัวแทนจากโรงพยาบาลปราสาทมาไกลจากจังหวัดสุรินทร์ครับ กราบขอบคุณครับ รับมอบเครื่องผลิตออกซิเจนขนาด10ลิตรจำนวน10เครื่องครับมาไกลนะฮะ
ครับพร้อมครับ1 2 3ครับ
เหนื่อยเลยนะฮะ และท่านต่อไปฮะ เป็นท่านเดิมนะฮะจะรับเครื่องผลิตออกซิเจนขนาด10ลิตรอีก7เครื่องให้กับโรงพยาบาลศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ
พร้อมคร
ไม่ใช่แจกเฉพาะในนครปฐมนะฮะไปถึงสุรินทร์นะฮะ7เครื่องด้วยกัน และมอบเครื่องผลิตออกซิเจนรับมอบเครื่องผลิตออกซิเจนขนาด10ลิตรอีก5เครื่องให้กับโรงพยาบาลสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ สรุปแล้วจังหวัดสุรินทร์รับไปทั้งหมด22เครื่องนะครับ ทั้งหมดนะฮะ22เครื่องกราบขอบพระคุณครับกราบขอบพระคุณกราบ
ท่านผู้อำนวยการ โรงพยาบาลสามพราน โรงพยาบาลนครชัยศรี โรงพยาบาลดอนตูม โรงพยาบาลกำแพงแสน โรงพยาบาลพุทธมณฑล โรงพยาบาลบางเรน แล้วก็โรงพยาบาลปราสาท โรงพยาบาลศรีขอรภูมิ แล้วก็โรงพยาบาล สุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ นะครับ รวมทั้งสิ้น 9 โรงพยาบาลนะครับ เพราะฉะนั้น อาตมาภาพเห็นความสำคัญ และโดยเฉพาะมหันตภัยร้าย ที่มันทำลายมนุษย์อย่างแท้จริง ก็คือไวรัส โคโรนาโควิด-19 ระลอกที่ 4 นี้มันทำลาย ประชาชนชาวไทยเราไปเริ่มเยอะแล้วนะครับ และยังต้องมาหวาดระแวง ในระลอกที่ 5 อีก เพราะฉะนั้นกองทุนหลวงพ่อพูน กองทุนสวดเผาฟรี แล้วก็คณะศิษยานุศิษย์ทุกคน ต่างมีจิตใจอันบริสุทธิ์ ที่จะร่วมกันต่อลมหายใจ ของผู้ป่วยโควิด-19 นั้น โดยการ บริจาคเครื่องผลิตออกซิเจนนั้น ถือว่าได้ช่วยต่อลมหายใจให้แก่คนเป็นได้อย่างแน่นอน แล้วก็เป็นสิ่งที่ ต้องบอกตรงๆว่าเห็นน้ำจิตน้ำใจ ของคณะศิษย์ทุกคนนะครับ พวกเราคือมดตัวน้อยๆที่สามารถที่จะก่อ ให้เกิดสิ่งที่ดีงามขึ้นไปได้ คณะศิษย์ทุกคนนะครับ ทั้งที่เอ่ยนามไปหรือไม่เอ่ยนามทุกท่านเลยที่คุณนพบริพันธ์ชัยภูมิ ท่านนายกสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยได้เป็นพิธีกรนั้น ถือว่าเป็นผู้มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในวิกฤตที่เกิดมาครั้งนี้ จะทำยังไงที่จะต่อลมหายใจผู้ที่มีชีวิตอยู่ให้ มีชีวิตสืบต่อไปได้ นี่คือสิ่งที่โครงการ กองทุนหลวงพ่อคูณ ได้ร่วมกันในการที่จะ เป็นตัวแทนที่จะมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆ อาตมาภาพและคณะศิษย์ทุกคนไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับ ก็จะมีโครงการจะทำต่อเนื่อง โดยการที่จะมอบเครื่องผลิตออกซิเจนให้กับโรงพยาบาลต่างๆที่ขาดแคลนเท่าที่จะทำได้ ไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับ โครงการนี้จะทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่า มันช่วยประโยชน์แก่ผู้ป่วย ได้อย่างจริงจังและก็จริงใจ ไม่ต้องใช้ถังออกซิเจนแล้ว เสียบปลั๊กมันก็สามารถที่จะใช้การที่จะต่อลมหายใจ ของหมู่มวลมนุษย์ได้แล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นโครงการนี้เป็นวาระแรกนะครับ จำนวน 96 เครื่อง วาระที่2ก็ตั้งเป้าไว้ประมาณ 50 เครื่องก่อน ที่จะมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆสืบต่อไป เพราะฉะนั้นแต่ที่สำคัญที่สุดต้องขอเป็นกำลังใจให้แก่ท่านผู้อำนวยการ เจ้าหน้าที่คณะพยาบาล เจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่อยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆ พวกท่านนั้นทำงานหนักกว่าพวกเรา อย่างแน่นอน ต้องพบการเจ็บป่วยการตายของมนุษย์ เยอะแยะมากมาย สิ่งใดที่พอที่จะช่วย ทำให้ทุเลาเบาบางต่อโรงพยาบาลได้ วัดไผ่ล้อมกองทุนหลวงพ่อพูนคณะศิษยานุศิษย์ทุกคนก็จะร่วม กันในการที่จะช่วยเหลือสืบต่อไปไม่มีวันที่ว่าจะหยุด อย่างเช่นที่บอกว่าทำเพื่อตัวเองก็อยู่แค่สิ้นลม แต่ถ้าทำเพื่อสังคมนั้นแม้สิ้นลมก็ยังอยู่ นี่คือสัจธรรมที่แท้จริงที่อาตมาภาพและคณะศิษย์ทุกคนต่าง เข้าใจแล้วก็จะปฏิบัติสืบต่อไปนั่นเองก็ขออนุโมทนาบุญ กับคณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะครับทั้งที่ได้เอ่ยนามไป แล้วก็ไม่ได้เอ่ยนาม แล้วก็ทำโดยที่ไม่หวังสิ่งอะไรทั้งสิ้นที่มาร่วมเป็นกองทัพมดกับกองทุนหลวงพ่อคูณกองทุนสวดเผาฟรีนั้น ขอให้ท่านได้รับอานิสงส์ แห่งการที่ท่านทำความดีทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย ปราศจากความทุกข์ความโศก โรคและก็ภัย วิบากกรรมใดๆนั้นก็ขอให้มลายหายสิ้นไป ขอให้ไวรัสโคโรนาโควิด -19 นั้นจงพังพินาศไปด้วยฝีมือของคุณหมอและก็คณะพยาบาลทุกคนที่จะต่อสู้กับโรคร้ายนี้สืบต่อไป ขอให้ท่านได้รับแต่คำว่าโชคดีโชคดีโชคดีทั่วกันทุกท่านเทอญครับขออำนวยพรครับ
กราบนมัสการหลวงพี่น้ำฝนท่านพระครูปลัดศิวัฒน์เจ้าวาดนครวัดไผ่ล้อม
ครับกราบสวัสดีครับกราบขอบพระคุณ